ต้องขอโทษก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำ อี พี สอง ของด่านหอคอยทองนะ เพราะว่ากิจกรรมมันหมดไปก่อน แต่ว่าผมเนี่ยจะมาถ่ายต่อตรงจุดที่ผมจะมาสุ่มตู้เพอร์ซีอุสนะครับผมไปเราไปสุ่มกันเลยครับ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส Legend Rare ศูนย์จุดสี่ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เจ็ดร้อยห้าสิบ คูปองจัดไปครับผม ดูซิว่าผมจะได้ตัวอะไรครับผมโคตรลุ้นเลยเว้ย แมวนักธนูข้ามครับผม แมวไวกิ้งข้ามครับผม แมวบิชอปข้ามครับผม แล้วก็เฮ้ย Uber super rare จะสูงไปไหนเนี่ยมองไม่เห็นหน้าเลย ซุดเทพเจ้าสายฟ้าโอ้โหได้ซุดเทพมาก่อนเลยครับหนึ่งตัว มีอีกไหมครับ แล้วก็ได้ rare เป็นแมวมาทาดอลโอ้แมวตัวใหม่แล้วโอ้โห Uber super rare ตัวที่สองครับผมชื่อโพไซดอนผู้โกธราโอ้โห จัดไปครับผมอีกหนึ่งตัวนะ สุดยอดอีกสักตัวมาที่ดีเลย rare ครับผมเป็นแมวแมวตัวใหม่ ยุคจูราสสิก rare แมวซาลอน แล้วก็ rare แมวคงล้อ แล้วก็ rare แมวโปโกเป็นแมวตัวใหม่นะผมจัดเลยแล้วกัน แล้วก็แมวบูตึ้งนะ มีอีกไหมโอ้โหหมดแล้วครับผม ครั้งนี้สุ่มได้สองตัวนะครับผมในครั้งเดียวก็โอเคเลยนะครับผมนะ มาเดี๋ยวผมมาจัดการไอ้พวกตัวเกลือๆก่อนกันหนึ่งแล้วก็แมวซาลอนเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ พี ไปครับผมนะ โอเค เรามาดูตัวละครทั้งสองตัวกันครับผม ก็จะมีตัวที่ผมสุ่มได้มีอ่าเอาตัวนี้ก่อนกันซุดเทพเจ้าสายฟ้าและโพไซดอนผู้โกรธราครับผม ซึ่งเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะอัปเกรดตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมแล้วเอาไปรีวิวแบบที่ทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าผมไม่ทำล่ะ ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะกลายเป็นกบขอบคุณที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับ แล้วถ้าดูจนจบแล้วก็กดติดตามด้วยนะดูให้จบเด้อ